สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูนุ่นทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายวิชาภาษาไทย เรื่องคำพ้องความหมายค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่บทเรียนนะคะ ครูนุ่นเองก็มีกิจกรรมประลองปัญญานะคะ ให้พวกเราได้ลองคิดทบทวนนะคะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ช่วงกิจกรรมประลองสมอง โดยครูนุ่นนะคะกำหนดคำหนึ่งคำก็คือคำว่าแม่นะคะ เดี๋ยวครูนุ่นนะคะจะให้พวกเราลองคิดนะคะว่ามีคำศัพท์ไหนบ้างที่มีความหมายเหมือนกับคำว่าแม่บ้าง เดี๋ยวครูนุ่นจะให้เวลา 1 นาทีนะคะในการคิด เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ได้เวลาเฉลยแล้วค่ะ เอาละค่ะ คำศัพท์แรกนะคะที่มีความหมายเหมือนกับคำว่าแม่ นั่นก็คือคำว่า มารดานั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กๆจะคุ้นคำว่ามารดามากที่สุดนั่นเองค่ะ คำที่สองนะคะก็คือคำว่าชนนี และคำสุดท้ายก็คือคำว่า มาตานั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเพิ่มเติมความรู้ใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับจุดประสงค์การเรียนรู้เรื่องคำพ้องความหมายกันก่อนค่ะ 1 เลยนะคะ เด็กๆสามารถบอกลักษณะของคำพ้องความหมายได้อย่างถูกต้อง 2. เด็กๆสามารถจำแนกคำพ้องความหมายได้อย่างถูกต้อง และ 3 นะคะ เด็กๆสามารถนำคำพ้องความหมายไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ
ช่วงเพิ่มเติมความรู้คำพ้องความหมาย
คำพ้องความหมายนะคะ ก็คือคำที่มีการเขียนแตกต่างกัน อ่านออกเสียงต่างกัน แต่มีความหมายที่เหมือนกันหรือใกล้เคียงกัน มีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะคะ เรียกว่าคำไวยพจน์นั่นเองค่ะ ครูนุ่นเองนะคะ ก็มีคำพ้องความหมายที่เราควรรู้นะคะ มาให้เด็กๆได้ลองศึกษาจำนวน 5 คำด้วยกันนั่นเองค่ะ คำที่มีความหมายคำว่าน้ำได้แก่ 1. ชลธี 2. วารี 3. ธารา และคำที่ 4 ก็คือคำว่าอุทกค่ะ คำที่มีความหมายเหมือนกับคำว่าป่า ได้แก่คำว่า 1. พนา 2. วนา 3. ไพร และ 4. พนาวันนั่นเองค่ะ คำที่มีความหมายเหมือนกับคำว่าภูเขา ได้แก่คำว่า 1. บรรพต 2. สิงขร 3. คีรี และ 4. พนมค่ะ คำที่มีความหมายเหมือนกับคำว่า ดอกไม้ ได้แก่ 1. ผกา 2. บุษบา 3. มาลี และ 4. บุปผาค่ะ คำที่มีความหมายเหมือนกับคำว่าแม่ ได้แก่ 1. มารดา 2. ชนนี 3. มาตา และ 4. มารดรค่ะ
ช่วงทบทวนบทเรียน โดยจะให้เด็กๆนำความรู้ที่ได้จากการเรียนเรื่องคำพ้องความหมายนำมาตอบคำถามจำนวน 3 ข้อ มาเริ่มข้อที่ 1 กันเลยค่ะ คำถามข้อที่ 1 ข้อใดมีความหมายตรงกับคำว่าป่า เฉลย ข้อคอควาย พนานั่นเองค่ะ คำถามข้อที่ 2 ข้อใดมีความหมายตรงกับคำว่าภูเขา เฉลย ข้อขอไข่ คีรีนั่นเองค่ะ คำถามข้อที่ 3 ข้อใดมีความหมายตรงกับคำว่า น้ำ เฉลย ข้อกอไก่ วารี นั่นเองค่ะ ช่วงส่งท้ายกิจกรรมใบงาน โดยเด็กๆสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนเรื่องคำพ้องความหมาย เพื่อมาทำใบงาน โดยเด็กๆสามารถสแกน QR Code ใบงานได้ตามด้านหน้าได้เลยค่ะ ช่วงสรุปความรู้จากการเรียนเรื่องคำพ้องความหมาย คำพ้องความหมายคือคำที่มีความหมายเหมือนกัน ซึ่งอาจมีรูปคำหรือรูปเขียนที่มีความแตกต่างกัน เช่นคำว่า แม่ กับคำว่า มารดา เป็นต้นค่ะ และคำพ้องความหมายยังมีอีกชื่อหนึ่งว่าคำไวยพจน์ หรือคำที่มีความหมายเดียวกัน แต่มีรูปคำที่หลากหลายนั่นเองค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูนุ่น อย่าลืมกลับไปทบทวนเรื่องคำพ้องความหมายจากการเรียน และครูนุ่นหวังไว้ว่า การเรียนการสอนในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเด็กๆ ได้อย่างเหมาะสมค่ะ สำหรับเด็กๆ คนใดที่มีข้อสงสัย เด็กๆ สามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนตาม QR Code ที่ครูนุ่นให้ไว้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ